สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่วัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วงนะคะท่านผู้ชมนะคะ ก็ตอนนี้เรามาถึงที่วัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ตามที่พระอาจารย์ท่านบอกไว้นะคะว่า ถ้า ขันน้ำมนต์นะคะ ถ้าจะมาส่องขันน้ำมนต์ก็คือท่านจะทำในคืนวันพระก็คือวันที่5นะคะ ก็ท่านก็ได้ทำเสร็จแล้วถ้าเราจะมา ถ่ายหรือว่าถ่ายให้ท่านผู้ชมนะคะแฟนคลับ FC ได้ส่งตัวเลขโชคลาภนะคะ ก็จะมาถ่ายได้ก็คือวันที่6ซึ่งก็เป็นวันนี้นะคะเป็นวันที่6นะคะเมษายนพ.ศ. 2564นะคะวัดนี้ก็คือวัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วงนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดจะถ่ายบรรยากาศให้ท่านผู้ชมดูนะคะวันนี้แดดร้อนมากเลยนะคะแล้วก็วันนี้ไม่มี รถถมดินนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าแอดมาก็ประมาณบ่ายโมงแล้วเขาน่าจะ ไปทานข้าวนะคะก็เลยไม่มีรถนะคะ วันนี้นะคะมีแฟนคลับ FC นะคะก็ได้ร่วมทำบุญมานะคะที่วัดนะคะที่กำลังถมดินอยู่นะคะสำหรับหลายๆคนนะคะก็อาจจะเข้าใจผิดว่าเป็นวัดอีกวัดหนึ่งแต่วัดที่นี่นะคะอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะท่านผู้ชม ก็ท่านก็ได้ทำการถมดินถม เดี๋ยวจะถ่ายท่านผู้ชมดูก่อนนะคะบริเวณที่กำลังจะถมดินนะคะตรงบริเวณนี้นะคะท่านผู้ชมเป็นบริเวณที่พระอาจารย์ท่านได้ถมดินจะสร้างพระประธานนะคะองค์พระประธานนะคะตรงบริเวณนี้นะคะก็งวดที่ผ่านมาก็มีคนโชคดีมีโชคลาภเข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ หลายคนก็บอกว่างวดที่แล้วไม่เข้ามันคนละวัดนะคะก็ ท่านผู้ชม FC ทั้งหลายก็ทำความเข้าใจนะคะทำไมถึงเรียกว่า วัดถมดินนะคะเพราะว่าตอนที่แอดมานะคะเขาก็บอกว่าจะมีการถมดินแล้วก็สร้างองค์พระประธานตรงนี้นะคะท่านผู้ชมแอดก็เลยขึ้นคอนเทนต์เป็นพระถมดินแล้วก็มีคนที่อยากจะร่วมทำบุญกับแอดนะคะก็ได้ร่วมทำบุญมานะคะวันนี้นะคะแอดก็ได้นำเงินนะคะมา ถวายที่ วัดนะคะนำปัจจัยมานะคะจาก โทษนะคะจาก FC คุณสุกัญญานะคะคุณสุกัญญานะคะก็ได้ร่วมทำบุญนะคะ ถมดินด้วยนะคะที่วัด อภิสิทธิ์หนองแวงม่วงนะคะอภิสิทธิ์หนองแวงม่วงนะคะ จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะท่านผู้ชมเป็นจำนวนเงินทั้งหมด 1,000 บาทนะคะเป็นจำนวนเงินทั้งหมด 1,000 บาทนะคะก็ขออนุโมทนาสาธุด้วยนะคะเดี๋ยวแอดมินก็จะถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะก็ มีคนโชคดีเข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะทั้ง3ตัว2ตัว3ตัวบน2ตัวล่างนะคะ ก็ได้ยินจากคำบอกเล่านะคะแล้วก็แอดมินท่านอื่นบอกว่าเขาได้270แล้วก็05นะคะ อันนี้อ่างน้ำมนต์นะคะท่านผู้ชม
จะเป็นอ่างเลยเนาะบ่แม่น
อ่างน้ำมนต์
เป็น
ขัน
ค่ะ
อ่างครับ
อันมามือนั่นแม่ตัวเลขมันสิลอยลอยวนไปแม่พอเทือง นะคะสำหรับมือนี้เนาะ
แสดงว่ามื้อนี้อยู่แล้วที่สันนี่เลขงวดนี้อยู่แล้วที่สันนี่เนาะ
เอาคนเฮ็ดเมื่อคืนนี้น่าจะอยู่นะ
ก็มางามแต่เพื่อตัวเลขงามงาม
เนาะเอาอันท่านผู้ชมลองพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้องวดที่แล้วเขาเจ้าว่าเขาเจ้าถูกนะแอดมินก็เพิ่งมาทายให้คือมาตามงวดแรกสำหรับแอดมินนะคะงวดวันที่16ลองส่องดูเอาเลขหยังพอเทือง6 6 6 9 9มีเลข3นำบ่
369จังซี่บ่เจ๊ตัง
369หรือว่า
งามแต่
399หรือว่า 663
งามอีเนาะ
เคยได้ยินอยู่ไสเนาะ369เนาะ
เอากับ
พ่
ตายุด
อยุทธ
นั่นเห็นบ่ท่านผู้ชม
เขากับพ่อยุทธ
พอเที่ยงก็ลืมไว้เนาะพอเที่ยงก็ลืมไว้
นะคะ
ตาคุณตายุทธ
ค่ะ
โอ้มาตรงกันตัวเลข
369 ผมก็ยังว่าสมาสวยแท้ผมเลยนึกถึงตายุทธ
ตรงบ่ ค่ะ
ให้ 369
เป็นตัวเดียวกันเลยครับท่านผู้ชมแม่นอยู่ถ้าจัดให้ดีๆก็เป็น369อีดีครับท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ 369หรือว่า399 3936แอดมินคิดว่าตัวเดียวกันนะกับ
663ก็ได้นะครับเนาะ
ตายุทธนั่นนี่
แม่น เป็นตัวเดียวกัน
คือแบบเบิ่ง
พอเที่ยงก็ว่าคิดว่าน่าจะเป็นตัวเดียวกันเลยนี่
แบบบ่ต้องแปลเลยนะนี่
ท่านผู้ชมก็เบิ่งเอาเด้อครับเด้อว่าเห็นเป็นตัวใดนะครับเนาะแอดมินก็ได้ส่องให้ท่านผู้ชมเบิ่งนี่นะครับ แต่ให้แอดมินแปลกับเป็น369 663ก็ได้นะครับเนาะ
หรือว่า993ก็ได้
993นะครับ
93 39 69 699
อยู่ประมาณนี้เนาะครับท่านผู้ชม
69 96ไปสิไหม
หรือว่าท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใดเนาะ
สรุปแล้วมันมีเลข3เลข6เลข9อยู่นี่ หรือบ่ว่าคะ
369 399จังซี่บ่ หรือว่า
ก็เป็นไปได้ครับ
เจตังว่า399หรือว่า366
636ก็ได้ดิ มันอยู่ตรงกลางไม่เลข3
หนูเด้อหนูสิตีเด้อหนูว่า366หรือว่า399หรือว่า369หรือว่า936
ก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับให้เบิ่งไปนำกันแล้วก็วินิจฉัยเอาเองครับผมเพราะว่ามันตัวเลขก็ชัดเจนครับผมตัวเลขนี้ชัดเจนมาก
ชัดเนาะ
ชัดเจนเลย
แต่ว่าจะเลี่ยงถูกหรือบ่ถูกนี่อีกอย่างหนึ่งเด้อครับท่านผู้ชม ให้เบิ่งเอาเองแล้วก็ให้วินิจฉัยเอาเองครับผม
เพราะว่างวดที่แล้วเขาเจ้าก็ว่าเขาเจ้าถูกเนาะเฮาบ่ได้มาทายเนาะ
แม่น
เขาทั้งบนข้างล่าง
อันผู้ใดที่ว่าคอมเมนต์ว่าโอ้ยว่าอันบ่ถือก็ว่าถือมันคนละปู่ถมดินนะคะสำหรับคอนเทนต์ที่แอดมินลงไปนะคะ
เพราะว่าอันนี้อยู่กาฬสินธุ์เนาะ
โอ้อยู่กาฬสินธุ์ค่ะ
อยู่ห้วยเม็กนะครับ
อยู่กาฬสินธุ์ห้วยเม็ก
อยู่อำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะทำไมถึงว่าคอนเทนต์ปู่ถมดินเอามาเพิ่นกระถมดินเนาะ เขาเจ้าถูกเลขย้อนว่า150นั่นไหมปกตินั่นรถละ 300เพิ่นว่า
อืม โอ
เพิ่นก็เล้ยว่ามาถมวัดนี่เพิ่นเอาเครื่องราคา150 เพิ่นก็เลยพากันซื้ออัน5005นั่นแหม
อืม โอ้ โอ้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 
ความหมาย แล้ววันนี้มีคนมาส่องในอ่างอันน้ำมนต์นั่นถือว่า3ตัว207 270ทั้งโตทั้งเต่งแมน
อืม เพิ่นแปลให้เนาะ อืม
อันนี้คือจากคำบอกเล่า แต่ว่าหลายคนก็ถามว่าไม่เห็นถูกเลยทำไมบอกว่าถูกเอาก็พึ่งมาทายแหมพอเทือง
เนาะ
แอดมินก็คือพึ่งมาทายแต่มาจากคำบอกเล่าของเขาก็คือเว้าให้ฟัง นะคะจากที่คุณตาพ่ออย่างก็อันพ่อบุญธรรม พ่ออะไรนะ
ก็ยอดวอน
พ่อยอดว่อนเพิ่นเป็นคนเว้าให้ฟังแล้วก็คนก็พากันถือเลขก็เลยพากันถมดินน่ะนะเรื่องของเรื่องมันเป็นจังซั่น
อืมอืม
เพิ่นก็สิสร้างองค์พระประธานพอดีนั่นแหม่ค่ะ
โอ้ตรงถมดินน่ะบอก
แม่นองค์พระประธานองค์ใหญ่
ถึงว่าถมกว้างขนาดเนาะถึงว่าโอ้มันก็แม่นอยู่น่าจะเป็นสร้างพระประธานองค์ใหญ่ๆอะไรอยู่ตรงจุดนั้น
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ยังอันเพิ่นก็ถ้าใครอยากทำบุญนำก็ได้นะคะเพิ่นก็ เดี๋ยวแอดมินก็จะเอาเงินไปถวายพระอาจารย์เพิ่นนะคะเพิ่นแอด แฟนคลับฝากมา1,000นะคะคุณนางสาวสุกัญญานะคะท่านผู้ชมขออนุโมทนาสาธุน้ำเด้อนะคะ
อันนี้พอเที่ยงเองก็ได้ยินจากคำบอกเล่าครับผมว่าเพิ่นเขาทั้งบนทั้งล่างเนาะ
ครับท่านผู้ชม
แม่น
ทางพอเที่ยงเองก็เพิ่งเดินทางมาครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับ
ที่ไปส่องขันน้ำมนต์นะครับ แอดมินกับแปลว่าที่เห็นเป็นตัวเลขนะครับอาจจะเป็นเลข
ก็ยังที่เจตังบอกนะครับมาปั๊บก็เห็นเพิ่นกำลังถมดินอยู่ที่
369นะครับหรือว่าอาจจะเป็น
สระหน่วยนั่นครับก็เลยหมู่จักว่าเจนเพิ่นว่าจังไดนะเฮาบ่ทันได้ฮู้จักเนาะก็เลยเอิ้นว่า
ค่ะ
369 ก็ให้ท่านผู้ชม
เป็นปูถมดินครับผมแต่ว่าการว่าถมดินมันก็คนละสถานที่ครับผม
ดู เบิ่งไปใน เป็นแปลซื่อนะครับ
บางที่นั่นอาจจะอยู่ฝั่งทางอุดรแต่นี่อยู่ฝั่งกาฬสินธุ์ครับผมทางอำเภอห้วยเม็ก
เป็นญาณในการ
ห้วยเม็ก
เรื่องของเรื่องคือเพิ่นนั่นสิถมดินก้อนเลขออกเพิ่นก็เลยคุยกันเรื่องว่าสิเอาอัน
อืม
ดินนั่นรถละเท่าใดปกติ300จากผู้ใหญ่บ้านเล่าให้ฟังนี่
ครับ
รถละ300แบบนี้ก็เลยว่า มาทำบุญอยู่วัดก็เลยเอาเครื่องราคาเป็น150คนก็เลยไปซื้อเลข 5005 บัดนี้พระอาจารย์เพิ่นเฮ็ดอันอ่างน้ำมนต์เขาเจ้าก็เลยมาส่องเขาเจ้าเลยเห็น3ตัว270 3ตัวบัดนี้พัดไปอันนนทิยาผ้ารวยกับมาทายอยู่ในอันนั้นอีก
อืม โอ้เพิ่นได้ถือเนาะ อืม
จอมปลวกอยู่ต้นบักม่วงเขาเจ้าก็เห็น5005เขาทั้งบนทั้งล่างบัดนี้คนก็
อืม อ๋อ
พากันอันทำบุญถมดินอีกนะแม่พอเทือง
ก็ได้ถมดินเนาะแต่ว่าก็เกือบ
แม่น ค่ะ
ยังบ่เสร็จอยู่ครับท่านผู้ชมแต่ว่าก็เกือบถมเสร็จแล้วครับเหลืออีกบ่หลายครับผมเนาะ
เอาค่ะท่านผู้ชมลองพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเดี๋ยวแอดมินจะเอาเงินไปถวายพระอาจารย์ก่อนนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ
เห็นเป็นเลขตัวใดนะอยู่ในอ่างน้ำมนต์
366
พระเทืองเห็นตัวไหนคะ
หรือว่า399 หรือว่า369
เห็น คือตัวเลขมันไม่เกินนี้เนาะพอเทืองเนาะ
แม่น
มันเหลียวเบิ่งมันก็เห็นแบบเป็นตัวแบบนี้เลยเนาะค่ะเนาะ
ก็ให้ท่านผู้ชมคิดเอาเองนั่นแหละครับผมตัวเลขก็ชัดเจนเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวพอเที่ยงบอกไปก็มันอาจจะไปอีกเป็นอีกตัวนึงก็ได้อย่างสินะฉะนั้นแล้วก็ให้ใส่ดุลพินิจของท่านผู้ชมเองซะครับ
ค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวพระอาจารย์เพิ่นมาแล้วนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดมินก็จะนำเงินที่ท่านผู้ชมได้รวมทำบุญมานะคะถวายพระอาจารย์นะคะ
ก็ สิเอาปัจจัยมอบให้ทางผู้นำเพิ่นแล้วเพิ่นก็สิประกาศบอกของกระจายข่าวให้
เข้าใจ ครับ
บอกบุญญาติโยมต่อๆกันไปนำ สาธุสาธุขอให้เจริญรุ่งเรืองเด้อญาติโยมสู่ผู้กุศลนะมีคนติดตามช่องกันหลายๆเนาะ
เจ้าค่ะ
เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานคิดทำสำเร็จให้พันสำเร็จหากว่าสิ่งใดที่ไปโดยชอบประกอบโดยธรรม ก็ขอให้นำความสุขความเจริญความรุ่งเรืองมาสู่ญาติโยมสู่ผู้สู่คนทุกท่านทุกประการเทอญสา
สา ธ
ธุ
ุ อันอยากถามพระอาจารย์อยู่ค่ะว่าเกี่ยวกับที่ว่าพระอาจารย์ที่สร้างองค์พระประธานนี่ค่ะเราให้ FC ฟังจักหน่อยนะคะ
สอบถามได้เลยไหม
ค่ะเรื่องเกี่ยวกับว่าพระอาจารย์ที่สร้างองค์พระประธานอยู่หม่องนี้แม่นบ่ค่ะ
แม่น
ตอนนี้คืออันกำลังถมดินนี่ใส่ประมาณจักรถค่ะตอนนี้ฮอดไซแล้วอัน
ตอนนี้ก็ มันสิใส่งบประมาณอยู่เขาคำนวณเอาเนาะประมาณสิอยู่ประมาณดินประมาณ400รถ
ค่ะ 400
400กว่ารถนี่นะ
เจ้าค่ะ
ตอนนี้ก็ตกเข้าไปแล้วก็ประมาณจะ300กว่าแล้ว 300นี่แหละนะ300กว่าแน่หน่อยๆเนาะ
อ๋อ คือได้ยินว่าอันงวดว่าหันคนมีโชคดีหลายก็ร่วมทำบุญหลายเนาะค่ะ
ก็หลายอยู่
ค่ะ
โชคดีหลายอยู่
ค่ะ
ผู้ใดก็มันก็สิไม่แน่ก็สิประท่านได้มีผู้ใดติดตามความใดเนาะ
ค่ะ
ว่าโยมก็อยากหัวได้หัวจักว่าแต่เขามา
ครับมาครั้งแรกนี่นะครับ
มาครั้งแรกหมู่นั่นก็มาครั้งแรกคือกัน
เพิ่งมาครั้งแรกค่ะ ค่ะ
แต่หมู่อยู่บ้านเขาเจ้าก็ได้เรื่อยๆว่าส่วนมากอาตมาก็บ่ค่อยอยากให้คนถ่ายรูป
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แต่ว่าก็มีญาติโยมมาศรัทธาอยากมา สร้างว่าหยังก็อนุญาตให้ได้คือเก่านั่นล่ะเมื่อวานก็มีญาติโยมมาจากทางสารคาม
ค่ะ อ๋อค่ะ
เขาเจ้าก็โชคดีไปอยู่ดอกทางลาว
โอ้คน
ได้ทั้ง3ตัว
ได้ยินข่าวว่า ประเทศเพื่อนบ้านลาวกับเขาบ่อยนะแม่ค่ะเขาตลอดบางคนก็ถือทุกมื้ออันนี้จากคำบอกเล่าเนาะค่ะ
แม่ แม่
แล้วก็ ถ้าเป็นรัฐบาลนี่พระอาจารย์ก็สิมีให้คือเก่าแม่นบ่ค่ะ
ถ้าเป็นรัฐของรัฐบาลไทยก็อาตมาก็สิขอไว้แต่เป็น หลังวันศีลใหญ่ประมาณ
อ๋อ
ใกล้ๆมือ
ก็สิกราบขออนุญาต มาถ่ายให้แฟนคลับแฟนช่องได้ชม
ได้คือเก่าโยม
ค่ะ
นะก็มาตามสบายโลดเนาะโยมบ่เป็นหยัง
ค่ะ
หรือว่าคันมาแล้วบ่พออาตมา ก็ติดต่อกับทางโยมนนทิยา
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อาตมากับสิเปิดกุฏิไว้
ค่ะ
ก็ให้เขามาทายเอาตามปกติได้คือเก่า บ่ได้แพงหรอกนะแนวมันนี่ ก็อยู่กับบุญวาสนาของผู้ชมของผู้ติดตามของหมู่ญาติหมู่โยมนั่นแหละ
ค่ะ
ครับ
ผู้ใดจะสมกาพุทธังเจ้าข้าธัมมังเจ้าข้าสังฆังเจ้าข้าศัตรูไพพานวินาศสันตินากาโลกโกสันตุสิโรมเจโมกาโลโกนาคัมนนาติเตพุทธกาโลกสปุพุทโธธรรมติทกาโลสิสักยมนิตโมยักขณิยักขโลยมติวิหติเตวจัพุทธานามามิหังโอมปัญญาจิตตังเสวังตังพรหมจิตโตนะมสิตังวรังรวยโอมปัญญาจิตตังเสวังมัทนังพรหมจิตโตนะมสิตังวรังรวยโอมปัญญาจิตตังเสวังมัทนังพรหมจิตโตนะมสิตังวรังรวยสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกัลยะตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิลาโภนิรันตรังสารพัดสิทธิภวันตุเมรวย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 นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุโอมปัญญาจิตตังเสมัทนังจิตโตนะมสิโตวรังรวยโอมปัญญาจิตตังเสมัทนังจิตโตนะมสิโตวรังรวยโอมปัญญาจิตตังเสมัทนังจิตโตนะมสิโตวรังรวยโอมปัญญาจิตตังเสมัทนังจิตโตนะมสิโตวรังรวย สาธุสาธุตัสสะวิสุโลกุสะพุทธังมิตานะจาริติธัมมังมิตานะจาริติสังฆังมิตานะจาริติสิริมิตานะจาริติพุทธังมิตานะจาริติธัมมังมิตานะจาริติสังฆังมิตานะจาริติสิริมิตานะจาริติพุทธังมิตานะจาริติธัมมังมิตานะจาริติสิริมิตานะจาริตินะมามิมามหาราภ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 านะจาริติ
สาธุ
สาธุครับสาธุสาธุ
เปิดช่องไม้สิโยมเจ้า
ของผมก็ไม่อันนี้ครับอาจารย์
ปีกว่าเลยล่ะ
ฮะ
โอ้ยพระ
ของผมก็
มันเป็น
อาจารย์ให้
3 เดือนพอดี
ช่องน้อยอยู่ครับอยากให้พระอาจารย์ให้เอาแบบ
อาจารย์ได้ของดีให้แล้ว
นี้คนเขามาเบิ่งเป็น
เจ้าอยากได้ยังเจ้าบอกเอาเลยนะ
แสนโลด ได้ยังบอกเด้อ
ขอเอา
โอ้ยขนลุกไหม
อาจารย์ขอความเมตตาเนี่ยผมกับเพิ่ง3 เดือนด้วยกันครับ
เจ้าคือบ่ขอให้พระอาจารย์ขอให้เนี่ยจะเปิดใหม่คือกัน
นะเคาะนะอาจารย์เคาะให้เนี่ยครับ
เจ้าขอเอาเด้อ
ได้ยัง
ครับ
บอก
เด้อ
สาธุ
เลยเด้อ
ครับ
เอาอาตมากับมากับมาสุขุสุขคนเนาะ
ครับ
สุขุสุขคนเด้อ รักษาคน